ครับ ตอนนี้ก็ยูทูบเพิ่นก็ใช้กฎใหม่นะครับ ก็คือในการที่สร้างรายได้ ก็ต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อยนะครับ 500 คนนะครับ แล้วก็ผ่าน 1 ปีนะครับ ต้องได้อย่างน้อย 3,000 ชั่วโมงนะครับ หรือมีคลิปช็อตนะครับ มีคลิปช็อตที่ 3 ล้านช็อตนะครับ จากเดิมนะครับ จากเดิมก็คือมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไป แล้วก็มีชั่วโมงนะครับ มีชั่วโมงในระยะ 1 ปีนะครับ ก็คือมี 4,000 ชั่วโมงนะครับ ในการรับชม 4,000 ชั่วโมง แล้วก็หรือสิเป็นคลิปช็อตนะครับ อยู่ที่ 10 ล้านช็อตนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ลดลงมานะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ โดยเฉลี่ยก็คือใน 90 มื้อนะครับ คุณต้องเฮ็ดช็อตให้ได้นะครับ คลิปช็อตให้ได้นี่ที่ 33,333 ช็อตนะครับ ก็คือมื้อหนึ่งต้องได้ 34,000 ช็อตนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ หรือ 3,000 ชั่วโมง 3,000 ชั่วโมงนี่ มื้อหนึ่งนะครับ คุณต้องได้ 10 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ ในการรับชมนะครับ คุณถึงจะผ่านเกณฑ์รายได้ได้นะครับ ก็สู้ๆ ต่อไปนะครับ สำหรับคนที่มีผู้ติดตาม 500 คนขึ้นไปนะครับ 500 คนขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ต้องเฮ็ดจั่งใดก็ได้นะครับ ให้สามารถสร้างรายได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นช็อตที่ 3 ล้านช็อตนะครับ แล้วก็สามารถเก็บชั่วโมงนะครับ เก็บชั่วโมง 1 ปีนะครับ ให้มันได้ 3,000 ชั่วโมงนะครับ ก็สู้กันต่อไปนะครับ สำหรับช่องผมนะครับ ก็เป็นช่องน้อยๆ นะครับ ยูทูบน้อยๆ นะครับ ก็ตอนนี้มีผู้ติดตาม 703 คนนะครับ ก็ยังสู้ต่อไปนะครับ ก็พยายามนะครับ พยายามทำวิดีโอออกมานะครับ ก็มีทั้งวิดีโอตลกขบขันนะครับ แล้วก็เป็นคลิป วิถีชีวิตชาวบ้านทั่วไปนะครับ เป็นวิถีเกษตรกรรมนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องน้อยๆ นะครับ พบปะพูดคุยนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ ตอนนี้ก็มีการเฮ็ดโคกหนองนานะครับ ก็เพิ่งลงมือนะครับ เป็นปีแรกเฮ็ดโคกหนองนา แล้วก็เฮ็ดสวนยางนะครับ มีการเฮ็ดสวนยางนะครับ สวนยางก็บ่หลายนะครับ พื้นที่ก็ 4 ไร่นะครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดโคกหนองนานะครับ ก็พยายามปลูกนะครับ ปลูกพืชหลายๆ ชนิดนะครับ เพื่ออนาคตต่อไปนะครับ ก็ให้มันเกิดผลประโยชน์นะครับ มีต้นไม้หลายๆ ชนิดนะครับ ก็ปลูกให้มันได้หลายๆ อย่างนะครับ เพื่อว่าสิบ่ได้ซื้อนะครับ ซื้อหลายก็บ่ดีนะครับ ก็พึ่งพาเจ้าของให้มันได้หลายที่สุดนะครับ การเฮ็ดเกษตรนะครับ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดเกษตรนะครับ เฮ็ดให้มันเป็นวิถีชีวิตนะครับ ถ้าเฮ็ดให้มันเป็นวิถีนะครับ เฮ็ดให้มันเป็นวัฒนธรรมนะครับ มันจั่งสิบ่เป็นหนี้เป็นสินนะครับ เฮ็ดเกษตร ต้องซ่อยคนเฮ็ดเกษตรนะครับ เรียนเกษตรมานะครับ ต้องซ่อยนะครับ บ่แม่นเฮ็ดไปเรียนเกษตรมานะครับ เพื่อสิมาฆ่านะครับ มาฆ่ามาทำลายคนที่เฮ็ดเกษตรนะครับ เฮ็ดเกษตรนำกันนะครับ ต้องซ่อยนะครับ หนึ่งนะครับ ก็คือเฮ็ดเกษตรนะครับ ให้มันเป็นวิถีนะครับ ให้มันเป็นวัฒนธรรมนะครับ อย่าเฮ็ดให้มันเป็นอาชีพ ถ้าเฮ็ดเป็นอาชีพนะครับ เฮาสิไปตกหลุมนะครับ ตกหลุมของนายทุนนะครับ อันที่สองก็คือ เรียนเกษตร ต้องซ่อยคนเฮ็ดเกษตรนะครับ บ่แม่นมาฆ่า บ่แม่นมาฆ่าเกษตรกรนะครับ ก็ในอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ให้คนรุ่นใหม่นะครับ มาเฮ็ดเกษตรนะครับ บ่ได้ปล่อยให้มีแต่คนรุ่นเก่าๆ นะครับ เฮ็ดเกษตรนะครับ สังเกตเบิ่งว่าเด็กรุ่นใหม่ๆ นะครับ จะถิ่มวิถีชีวิตนะครับ ถิ่มวิถีชีวิตของเกษตรไปนะครับ วิถีของชาวบ้านนะครับ บ่ว่าสิเป็นการปลูกพืชนะครับ ปลูกพืชหลังๆ มานะครับ คนเฮ็ดเกษตรก็เอาพันธุ์บ่เป็นนะครับ เอาง่ายๆ คือจั่งพี่น้องปลูกข้าวจั่งซี้นะครับ ก็สิบ่มีการเฮ็ดข้าวปลูกนะครับ บ่มีการเฮ็ดข้าวปลูก บ่มีการเลือกข้าวปลูก บ่มีการเลือกพันธุ์ไว้นะครับ ส่วนมากก็สิเอาอยู่ในเล้า เอาอยู่ในเล้าไปเลยนะครับ เอาอยู่ในเล้าไปเลยนะครับ พอปีที่สองที่สามไปนะครับ มันก็สิกลายเป็นข้าวแกมนะครับ เป็นข้าวแกม แล้วก็เฮ็ดให้ข้าวกลายพันธุ์นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ พอเฮ็ดเกษตรไปแล้วนะครับ คนที่เฮ็ดเกษตรก็บ่อยากให้ลูกมาเฮ็ดนำนะครับ ก็สิบ่ส่งต่อนะครับ ก็สิบ่ส่งต่อ ส่วนมากนะครับ สิบ่ส่งต่อนะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยในหมู่บ้าน หรือเด็กน้อยรุ่นใหม่ๆ นะครับ ก็สิไปเรียนวิทยาการสมัยใหม่นะครับ ก็สิไปเป็นสาวโรงงาน สิไปเป็นเฮ็ดงานในโรงงานนะครับ ก็สิถิ่มวิถีชีวิตในส่วนนี้ไปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับ ซึ่งในการเฮ็ดเกษตรนะครับ ก็เป็นเรื่องง่ายๆ เรื่องบ่ไกลตัวนะครับ ขอแค่ว่าเราสนใจนะครับ แล้วก็ใส่ใจนะครับ สามารถอยู่กับครอบครัวนะครับ อยู่ครอบครัวได้นะครับ บ่ได้ถิ่มครอบครัวไปอยู่ในเมืองไกลๆ หรือไปเฮ็ดภาระอย่างอื่นได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ มาพบปะพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ